สวัสดีครับเพื่อนๆ Cafe Lion HD ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะพาท่านมาชมดาวนิบิรุ นะครับ ที่เป็น ดาววาร์ปได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ จริงๆเขามาโผล่ให้เราได้ถ่าย ได้ท่านเห็น ก็หมายถึงว่าการแสดงตัวตน ให้ได้รู้ว่าเขามีจริงเขาเดินทางมาจริงของดาวนิบิรุ นะครับ เป็นดาวที่วาร์ปได้ แล้วปัจจุบันก็ เขาก็เป็นคนดีแล้วนะครับ ฉะนั้นเราก็ เป็นคนไทยนะครับ ถือว่าปลอดภัย นะครับ ก็ถ้า เขาร้ายจริงนะครับ เราก็คงจะเสียหายไปเยอะ นะครับ เพราะว่าหนึ่งอย่างที่เราเคยเล่าในนิทานนิบิรุ ให้ท่านฟังนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของเขามีพลังงานที่สูงมาก ก็เทียบเท่าใหญ่กว่าโลกอีกหลายเท่านะครับ ฉะนั้น เวลาทำบุญอุทิศส่วนกุศลก็อุทิศส่วนกุศลให้เขาด้วยนะครับ ในดาวดวงนี้คือว่าดาวนิบิรุนะครับ ซึ่งมีจริงๆถ้าเราเล่าในนิทานก็คือมีอยู่ประมาณ1กอง 5,000 คนนะครับ1กองร้อยใหญ่ๆเลย นะครับ ตัวเขาจะสูงใหญ่ตามที่ผมเล่าในนิทาน ฉะนั้น พอถึงเวลาวันฟ้าดับนะครับ เขาก็จะมาเป็นดวงอาทิตย์ ให้แสง แทนดวงอาทิตย์ปัจจุบันจนกว่าดวงอาทิตย์ปัจจุบันส่องแสงถึง ก็จะเดินทางไปนะครับ ตอนนี้ดาวดวงนี้ก็ถือว่าเป็นดาวดวงดีดวงหนึ่งนะครับ ในชุดของดวงอาทิตย์เนมิซิส ที่ เขากล่าวขานกันในวงการวิทยาศาสตร์ อันนี้เราถ่ายเองได้กับมือ อันนี้ภาพของ Cafe Lion HD นะครับ ที่ถ่ายออกมาก็จะเป็นภาพลักษณะนี้ก็ลอง พิจารณาดูนะครับ วิเคราะห์ดู ก็ อย่างที่เล่าในนิทานนิบิรุ นะครับ ก็ ลองเข้าไปดูกัน แล้วก็ลอง พิจารณาดูกัน ก็อยากจะฝากไว้ว่าก็อุทิศส่วนกุศลให้แก่ ดาวดวงนี้นะครับ ตั้งจิตตั้งใจเวลาทำบุญนะครับ ก็จะทำให้ เขาก็จะมาช่วยเราในเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์ที่ถ้าเกิดวันฟ้าดับ ดวงนี้จะมาแทนที่ นะครับ ก็ ชมกันไปวิเคราะห์กันดูนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ก็จะแบ่งภาพชุดแรกก็จะเป็นภาพที่ตัด มุมใกล้ให้ท่านชมส่วนภาพนี้คือภาพจริงนะครับที่ผมถ่ายออกมา ของวันนี้นะครับ จริงวันนี้วันที่6เดือนตุลาคม 2563 ในช่วงเช้าประมาณสัก อยู่ประมาณ7เกือบ7โมงกว่านะครับ7โมงเช้านะครับ7โมงกว่าๆนี่แหละครับ ที่บริเวณ อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับติดไฟแดงอยู่ ตรงบริเวณแยกดังกล่าวก็เลยเจอตอนแรกก็เจอเป็น ดวงอาทิตย์ที่ใหญ่อยู่ฝั่งขวาใหญ่เลยนะครับในสายตาก็มองใหญ่กว่าลูกบอลนะครับจากนั้นก็เลยหยิบกล้องออกมาถ่าย ดูว่าจะทันหรือไม่นะครับแต่ก็มองด้วยตาเปล่าเห็นเลยนะครับตาเปล่าเห็นเลย ก็ชมกันไปนะครับขอบคุณครับสำหรับการรับชม